เงินช่วยเหลือชาวนาปี หกห้าทับหกหก เกษตรกรจะได้รับเงินวันไหนบ้างวันนี้มาสรุปตารางการโอนเงินจากธกสให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครบ้างที่เป็นเกษตรกรชาวนา เงินเข้ากันแล้วหรือยังนะคะ หลายๆท่านก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่ากำหนดการโอนเงินของแต่ละจังหวัด ธกส สาขานั้นสาขานี้จะโอนวันไหนนะคะ วันนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนไปรับชมนะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ในการกดไลค์กดติดตามค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเช็คเงินเกษตรกรนะคะสำหรับเงินประกันรายได้ข้าว หกห้าทับหกหก และเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นการจ่ายงวดแรกไปแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า นะคะ และก็งวดอื่นๆตามมานะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งเขามีการประชุมนะคะ คณะอนุกรรมการกำกับดูแล แล้วก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ หนึ่งถึงหก สำหรับเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม หกห้า นะคะ ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า รวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งจุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะ จำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านห้าแสนบาทนั่นเองนะคะ ก็มีรายละเอียดดังนี้นะคะ งวดที่หนึ่งนะคะ เก็บเกี่ยวก่อน สิบห้า ตุลาคม หกห้า งวดที่สอง เก็บเกี่ยว สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า งวดที่สาม เก็บเกี่ยว ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลาคม หกห้า งวดที่สี่ เก็บเกี่ยว ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายน หกห้า งวดที่ห้า เก็บเกี่ยว ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า และงวดที่หก เก็บเกี่ยว สิบสองถึงสิบแปด พฤศจิกายน หกห้า นะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย หกงวดค่ะ เขาจะโอนทยอยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ เขาก็จะโอน สิบสี่ จังหวัดทางภาคเหนือค่ะ ก็ได้แก่เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน ลำพูน พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร ตาก อุตรดิตถ์ อุทัยธานีนั่นเองค่ะซึ่งใครที่อยู่ในจังหวัด สิบสี่ จังหวัดนี้นะคะ เงินเข้าแล้วบ้าง คอมเมนต์ขอเสียงด้วยนะคะ ยินดีด้วยมากๆค่ะ ต่อมาค่ะในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะคะ ภาคเหนือนะคะ ลำปาง น่าน แพร่ค่ะ แล้วก็ภาคอีสาน อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ ต่อมา ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกห้า ก็คือวันนี้นะคะ ภาคอีสาน ขอนแก่นนะคะ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา ยโสธรค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะคะ ภาคอีสาน ล้วนๆเลยค่ะ บึงกาฬ หนองบัวลำพู หนองคาย มุกดาหาร สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ศรีสะเกษนั่นเองค่ะ ต่อมา ยี่สิบแปด นะคะ คือโอนเกือบทุกภาคเลยก็ว่าได้ โอนเหมือนโอนเก็บตกอะทุกคนนะคะ ภาคอีสานได้แก่เลย อำนาจเจริญค่ะ ภาคกลางอยุธยา นนทบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท ปทุมธานี สระบุรี และลพบุรีนะคะ ภาคตะวันออกได้แก่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ ตราดนะคะ ภาคตะวันตก ราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ภาคใต้นะคะ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส นั่นเองนะคะ ยินดีด้วยนะ ใครที่เงินเข้าตามตารางที่บุ๋มบอกไปนี้ก็คือยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ ดีใจด้วยจังเลยนะคะ ได้รับเงินกันแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ชาวนาก็ได้รับเงินกันทั่วหน้าแล้วเนาะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้กับพี่ป้าน้าอาเกษตรกรชาวนาได้รับทราบตารางการโอนเงินนี้ด้วยนะคะ จะได้แบบว่าเออไม่ต้องรอเกอร์เผื่อแบบถึงวันโอนเงินแล้วเนี่ยสถานะมันไม่อัปเดตก็ให้เช็คยอดเงินในบัญชีเอานะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้โอนรอบสองนะคะ ก็เว็บล่มเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ